ตามติดสวนช่างพาดนะฮะ ยางสองมีด ยาง251วันนี้มาพ่น น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้น หอมมาก ในถ้วยคือ2มีด ถ้วย 1.5 ลิตร อันนี้ถ้วย 2.5 ลิตร ต้นใหญ่ ปกติวันนี้จะไปขายแล้วเป็นบ่
ปกติไม่มีต้องขายแล้วครับ
แต่ว่าเป็นร้านเขาเป็นไร ร้านเขา
ถ้าแก้ขอเลื่อน
อ๋อร้านเขาหยุด
วัน
มันเป็นร้านบ่
ครับ
ร้านแบบร้านพักคือชั่วโมงนี่บ่
ร้าน ครับอย่างสด
อ๋อ
พอดีจะได้ไม่ได้
ต้นนี้ยางป่วยเลยนี่เนาะ ก็กรีดนี่น้ำยางละ พ่นง่ายง่าย ยาง251ครับโซนเนี้ย ถ้วย นี่ถ้วย 2.5 ลิตร อันนี้ถ้วย 1.5 บางต้นก็พักไว้ เพราะว่ามันเริ่มแรงแล้ว แรงๆเนี่ย ยิ่งต้องบำรุงนะ พูดง่ายๆคือยิ่งต้องฉีดบำรุง ถ้าได้อาทิตย์ละครั้งนี่ยิ่งดีเลยครับ FC ถ้าดูอยู่นะครับ ถึงเราไม่กรีดเราก็พ่นบำรุงเข้าไปฮะ อย่างเงี้ย เป็นการแบบเติมปุ๋ยให้เขา เอาผลผลิตเขามาทั้งปีละ เติมให้เขาไป เพราะว่า พ่นเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยเห็นไหม พ่นแดดๆอย่างเงี้ยนะ โอ้โห เขายิ่งดีดาเลย ถ้าเป็น สิ่งมีเป็นสัตว์เป็นหมาเนี่ยให้เหมือนให้ข้าวหมาเนี่ย โอ้ กระดิกหางละลิกละลิกหิวหิวเนี่ย เปรียบเทียบประมาณนั้นนะ ถ้าเป็นหมาเนี่ย ได้อาหารเนี่ยเจ้าของให้เนี่ยกระดิกหางดีดาเลย ถ้ามันพูดได้นะ ต้นยางเราเนี่ย ประมาณนี้เลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าแล้งเราหยุดพ่นการพ่นนะฮะ แล้งเนี่ยยิ่งต้องพ่นเยอะกว่าปกติ ถ้า FC ท่านไหนที่ใช้อยู่แล้วมั่นใจนะ ที่ใช้สั่งไปเรื่อยๆนะดูคลิปนี้อยู่พ่นเลยครับ พ่นไปก็ได้ประโยชน์จากเรานะฮะ
นี่มันฟื้นแล้วอาจารย์แต่ว่ายังไม่ได้กรีด
โอ้นี่ โอ้ เจาะแล้วมีน้ำละ จากยางป่วยจากยางหน้าตายนะเนี่ยช่างผ่าเจาะดู ปีหน้าก็จัดเต็ม ปกติ251เนี่ย โอ้ออกเยอะอย่างนี้อันตรายนะ ถ้าไม่บำรุงมันอย่างสวนช่างพาดเนี่ยอันตรายมาก เขาบอกว่า ยิ่งให้ผลผลิตเยอะ ยิ่งเป็นโรคเยอะว่าซัน พูดง่ายๆคือเป็นโรคง่าย แต่ก็หายง่ายนะ ถ้ารักษาให้ถูกทาง251เนี่ย ผมแนะนำว่าปลูกได้นะฮะ กับพันธุ์ใหม่39อันนี้ก็ เจาะดูก็มีน้ำยางแล้วกับพันธุ์ใหม่3904นี่ ปลูกได้ ปลูกแบบ ครึ่งหนึ่งอ่ะ251ครึ่งหนึ่ง3904อีกส่วนหนึ่งกับ600อ่ะ600ด้วย
600ก็ต้องผูกเนาะ
600ก็ควรจะมีบ้างอะนะ
มันออกกันอยู่ช่วงอายุยางเลยนะ
ถ้า600นี่อายุเยอะๆแต่ถ้าไม่
ถ้าหน้ายางบ่พัง
ถ้ายางไม่พังเนี่ยเหมือนสวนอาจารย์ต้น ก็ดี ไม่งั้นไม่อยู่ยงคงกระพันถึงป่านนี้เนาะถ้าพันเขาไม่ดีเนาะ1,600อ่ะ
ว่าอยู่ของแท้เลย
ทนแรงทนฝน แต่ว่าถ้าเป็นที่ชุ่มน้ำเนี่ย ปลูก600ไม่ได้นะครับ น้ำขังๆอย่างนี้นี่เดี๋ยวนี้น้ำขังมากช่วงหน้าฝนนะต่ำที่ต่ำ อย่าไปปลูก600ครับเอา251มาลงนะครับ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ที่น้ำขังอ่ะ จำเป็นอ่ะ จะต้องปลูก251นะฮะ ผลผลิตเยอะสวนเนี้ย เบอร์หนึ่งในละแวกนี้ เบอร์ต้นๆเนี่ยที่ผมเห็นน่ะนะสวนทางภาค
อันนี้มาเลยครับ
อันนี้3001มาเลก็ยังได้อยู่ พันมาเลฮะ3001ถ้วย 2.5 ลิตร ถ้วย 1.5 ลิตร ก็ได้นะครับ พ่นประมาณนี้แหละครับ หลายร้อยเป็นร้อยกว่าต้นแล้วเนี่ย ถือว่าไม่ได้เปลืองอะไรนะครับ นี่นะครับ ยางสองมีด ได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับ2 อาทิตย์พ่นที ประมาณ 2 อาทิตย์บ่
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
บางเทื่อก็ 10 มื้อเลย
เออ ช่วงหน้าแล้งนะ ถ้าได้ 10 วันจะดีนะช่างพาดอะ เติมให้เขาหน่อย เอาเขาเยอะแล้ว แล้งนี่จัดเต็มให้เขาหน่อย 10 วันพ่นครั้งหนึ่งอะ ดูดิ เหมือนมันได้น้ำแล้วแบบกระดีกระด้ายังไงไม่รู้ <laughs> ยางก็ได้ เหมือนมันมีแฮงอ่ะ เออ เข้าท่า วันนี้ได้กรีดไหมเนี่ย
ตอนแลง
ตอนแลง ตอนเย็น
กรีดได้อาจารย์ กรีดตอนเช้า
ฮะ
กรีดช่วงดึกครับ
กรีดช่วงตีนะ
ครับ
ตี 2 ตี 3 ป่ะ
ครับ
โอ้ จะสิหนาวเนาะ ช่วงนี้นี่ ฮะ
พอหนาว พอหนาวพอดี
พอหนาว <laughs> โอ้ย
ผมมองแล้วตอนเย็นบ่ค่อยออก
โอ้ กรีดตอนเช้าดีกว่า
ครับ
แม่นแม่น เห็นด้วย
ผมบ่ค่อยกรีดตอนแลง มันเลยบ่ค่อยออก
สู้ตอนเช้าไม่ได้สักที